สวัสดีพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบาวฟีนนะครับ ทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับผม
ครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบาวฟีนคือเก่านะครับมื้อนี้ โอ้ขามมาไกลครับอำเภอวังสามหมอครับพี่น้องครับความจากกุมภาวามาเนาะพี่น้องเนาะ กาเป็นมาเยี่ยมค่ายใหญ่อีกค่ายหนึงนะครับผม เพิ่นกะโอ้คือว่าเป็นเจ้าพ่อแถวนี้เราไปเด้นะครับผมมีนกตำนานอยู่กับหลายตัวนะครับสิเป็นไผมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บาวฟีนก็หลงทางอยู่โดนเติบนะครับนี่มาทางนี้เลยโทรถามอ้ายเพิ่นนะครับมาสิเป็นไผมาเลยครับเอามา
ครับผม
สวัสดีน้ำอ้ายเพิ่นนะครับ
ครับคร
สวัสดีครั
บสัวัสดีครับสวัสดีครับสายเลาะนะครับผมนะครับ
บเนี่ยครับ อ่าหนุ่มสายเลาะครับหรือไอ้หนุ่มของเฮานะครับผม
สายเลาะนะครับ นะครับ
กะมื้อนี้อาจารย์เพิ่นกะ นะครับ อ่า ต้อนรับเฮาเนาะพี่น้องเนาะมามาเยี่ยมฟาร์มนะครับผมเฮาก็มาเบิ่งฟาร์มเพิ่นว่าเป็นจังไดให้เดี๋ยวจังไดก็ถามที่ไปที่มาเป็นจังไดครับอ้ายคือได้มาเพาะ
ครับ
นกดินเฮา
แรกแรกๆเนาะครับก็เล่นด้วยความม่วนนี่แหละเล่นกับไอ้นกพะเนียดนี่แหละไปเฮ็ดงานในเมืองนะครับก็รับราชการราชการธรรมดาเนี่ย
นั่น ครับผม ครับ
บัดนี้เวลามันว่างหลายบัดนี้จิตฟุ้งซ่านบ่มีแนวเฮ็ดต่อครับบัดนี้ก็
ครับ ครับ
หาเล่นนกพะเนียดไปครับ
นั่น
วันแต่เก่าก็พากันออกทริป
ครับ
ออกทริปหาขี่มอไซค์เล่นล่มดูหั่นตัวบาดนี้ก็เลยเปลี่ยนแนวทางการเล่นพอเล่นไอ้นกดินเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ครับ
บัดนี้ก็เดินทางสายสอนงานทั่วเมืองไทยลงภาคใต้ภาคหยังบัดนี้ก็เลยเห็นการละเล่น
ครับ
ห้วยมันคือเข้าท่านะก็เลยลองเอามาเล่นเบิ่ง
อืมเอามาปรับเปลี่ยนใส่กับของเฮานะครับเนาะ
นะครับ แม่นครับเพราะว่าการละเล่นนกดินเนาะมันก็ สายต่อดินนี่เขาเล่นมาแต่ปลายรัชกาลที่สี่แต่ว่าเป็นที่การเล่นของภาคใต้เฮา
ครับ
แต่ว่าของของอีสานเฮานี่มันบ่มีประวัติชัดเจนจะเป็นสายพะเนียด
อ๋อ ครับ ครับ
ทางใต้เอาของเฮาทางเฮาเอาทางใต้นะครับด้วยเหตุของโซเชียล
ครับ
นะครับมันก็เลยเฮ็ดให้แบบ ทั่วถึง
ให้เฮาได้ฮู้เนาะเนาะอ่าเนาะโอ้
นะครับให้ให้ได้ฮู้นะครับประเดี๋ยวก็
นะครับ
เฮาก็บ่รู้เนาะเฮาเกิดมาปู่ย่าตายายตื่นขึ้นก็เห็นรถเนาะมันเป็นภูมิของบ้านนอกเฮานะครับตอนนี้มาไทเฮามันเป็นคนสมัยใหม่
ครับ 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 ครับผม
มันก็เลยต้องไปตามยุค
ครับ
นะครับก็เลยแบบว่าเออมันมนต์เสน่ห์ในการการนกเขาของเฮานะครับหนึ่งละได้มิตรภาพ
ครับผม ครับ
สองนะครับเป็นมิตรภาพที่สวยงามคนบ่ฮู้จักกันก็ได้ฮู้จักกันจังซี่นะครับครับ
ครับ ครับ
นะครับคำคำนี้คือจังเส้นไกลเนาะ
ครับ
ทั่วเมืองไทยก็ฮู้จักกัน
ครับผม
กันนะครับมันก็คือมิตรภาพ
ครับผม
นะครับเป็นความสวยงามแบ่งปันกันไปพัฒนา
ครับอ้าวนี่แหละครับนะครับวงการนกเขาเฮาเนาะพี่น้องเนาะมันก็ยังบ่ถือว่ามันกว้างขวางคือยังวงการไก่เพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะบัดนี้เฮาก็ดึงการละเล่นออกมาหลายๆอย่างจังภาคอีสานของเฮานะครับจังแถวเอ่อเต็มที่เฮาก็บ่เกินโคราชเนาะเนาะเฮาเฮาฮู้จักกันก็บ่บ่เกินนี้นะครับผม
แม่นๆครับ
กาส่วนหลายก็จะมีแต่สายพะเนียดสายผู้เฒ่าแต่กี้เพิ่นพาเล่นนะพี่น้องเนาะก็ยังได้ขึ้นต้นไม้บัดนี้ก็ปรับเปลี่ยนวิธีการในการใส่สาวใส่หยังมาบาวฟินก็เฮาก็มาเริ่มเล่นนกดิน
ครับ
ปีที่สองที่สามนี่นะครับเพิ่งจะมาเริ่มนะพี่น้องเนาะกลับมาแต่ว่าอ้ายเพิ่นเล่นแต่โดนแล้วนะครับ
อ่า
เห็นเพิ่นเล่นแต่โดนแล้วแต่กี้นี่บาวฟินเป็น เอฟ ซี บาวต้องนะครับผม
เบาต้อง อืม
บาวต้องนี่เป็นหรือว่าโอ้เพิ่นเพิ่นซื้อเนาะครับเนาะเพิ่นนำเขามามาเพาะกันหลายโตนะครับ
ครับ คันฮู้จักเบาต้องต้องฮู้จักสายเลาะอ่าเป็นเดียวครับ
ผู้นี้เป็นเป็นเซียวนะครับผมอ่า นี่นะครับเพราะว่าเพิ่นดึงซ้ายกันไปกันมาแล้วก็ในในแถวอุดรนี่ถือว่าอ้ายเราเป็นค่ายใหญ่นะครับในการนำเขานกเพาะนกพัฒนานะครับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ นกดินนี่ก็คล้ายๆกับกับไก่ชนเนาะพี่น้องก็คือต้องต้องได้รับการพัฒนาสายพันธุ์อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเขาเอิ้นหยังก็ตอบโจทย์ของลูกค้า
ขอบคุณลูกค้า
เนาะ บางตัวนะครับบางคนมักสายวิ่งบางคนมักสายโผนนะครับบางคนมักทั้งวิ่งทั้งโผนอ่ามีนะครับ
มีสายวิ่งสายโผนสายโผนคู่แลน
อ่า นั่น
สายโยนคู่แลน
นั่นนี่นะครับผมอ่า
สายอ่าง อ่า
สำหรับสายสายนกสายที่ไปที่มานี่
สาย
ก็ติดตามทาง Facebook นะครับทาง YouTube นะครับของอ้ายเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นกับโอ้เพิ่นเป็นเน็ตไอดอลมาแต่โดนแล้วครับผมว่าพี่น้องก็ต้องมาเริ่มนะครับ
อืม
วันนี้ก็เลยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับมาศึกษาแล้วก็มาขอนำสายพันธุ์อ้ายเพิ่นกลับไปพัฒนาของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเอามือนี้สิเป็นยังไงเดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นแนะนำ
นะครับ
พ่อพันธุ์นะครับแล้วก็เบิ่งแต่ละตัวแต่ละตัวว่าวิธีการเล่นจังไดเนาะ
นก นกในตำนาน
นะครับผมอ่านกในตำนานเอา
นก
ตัวแรกเลยที่บาฟินมัก
อ่า นกใน
อยากเจี๊ยดๆเลยนะครับ
เอาง่ายๆเนาะ
นี่
เราเขาบอกภาษาอีสานพื้นบ้านบ้านเฮาเนาะนะครับก็คือนกในตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ครับ ครับผม
ถ้าแม่นตำนานมวยไทยก็จะเป็นพวกอ่าสมรักคำสิงห์พวกสามารถเนาะ
ครับ อ่า
นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับนกพวกนี้ที่ยังมีลมหายใจอยู่ครับนะครับเป็นพ่อพันธุ์หลักๆที่เฮ็ดให้วงการนกเขาภาคอีสานเฮาหรือว่าหลายๆภาคนะครับรู้จักนกสายแลนในตัวแรกนะครับที่แบบมีผลงานในเมืองไทยเฮาโดดเด่นเลยนะครับก็คือว่าเจ้า
อ่าไป ครับพี่น้องครับ
เค เอ็ม สี่
นะ
นะครับผมพาไปเบิ่ง
เอาเบิ้งเลยครับ
นะครับตอนนี้ก็อยู่ในกรงผสมนะครับ อันนี้คือ กรงผสมของเจ้า เค เอ็ม สี่ นะครับอันนี้คือ เค เอ็มสี่
อืม
นะครับตอนนี้ก็ปล่อยเขาผสมกับแมวสายพันธุ์โผนคูวิ่งหรือว่าโผนคู่แลน นะครับผมนะครับก็คือเจ้า เค เอ็ม สี่ นะครับ นะครับเป็นพ่อพันธุ์หลักๆเลยที่เฮ็ดให้คนไทยของเฮานี่รู้จักนกสายแลนโดยตรงและก็เป็นนกที่ตีอาวุธครบเครื่อง นะครับนี่คือตำนานที่มีลมหายใจ นะครับที่แบบ อ่าบ่บ่ได้โลดเล่นอยู่อยู่ในท้องสนามนะครับแต่ว่ากระจายผลงานออกมาให้พี่น้องเขาได้จับต้อง
ถือว่าเป็นตัวท้ายทอดพันธุกรรมที่ยอดเยี่ยมนะครับอ่ะ
อ่านะครับ อ่าที่คนรู้จัก นะครับ
ซูมมาให้พี่ให้น้องเขาเบิ้งนะครับ
นะครับตัวผูกขาครับผูกขา
ตัวที่ผูกขานะพี่น้องเนาะ นี่อ่ะ
อ่าผูก
นี่นะครับ หรือเพิ่นสิแอบเอาออกทุกเข้ากับบ่ฮู้แล้วเพิ่นร้อยไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับถือว่าไก่ชนก็เป็นพ่อพันธุ์หลักนะอ่ะเดี๋ยวเราตามอาจารย์ไปเลยครับ
นะครับ อ่า ก็จะเป็น เจ้า ทายาทตรงทายาทจัดก่อนเนาะทายาทของ เค เอ็ม สี่ที่ทำให้คนรู้จักสายวิ่งอีกตัวที่มีผลงานโดดเด่นรู้จักเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
คือเจ้า เค หกสาม นะครับอันนี้ครับนะครับ
โอ้โห
นี่คือ ความน่ารักนะครับ
เรียกว่าจัดจ้านนะครับ
นะครับเป็นความน่ารักนะครับของเจ้า เค หกสาม นะครับนะครับในเมืองไทยนี่คือ
เลยไป
อ่า
ตำนานปลดประจำการเรียบร้อยนะครับ
น่า
นะครับคือเจ้า เค หกสาม นะครับ
หัวขานะครับ
นะครับ
เดี๋ยวขาสีเงิน
นะครับ อ่านะครับ
ชัดเจนนะครับ
นะ ครับ เค หกสาม ออกเทาๆหน่อย
โอ
อาจจะตก้ใจกล้องนิดนึง
นะครับโอ้สุดยอด นี
นี่นะครับ
อืมคุณ
่
นะครับนี่คือเจ้า เค หกสาม นะครับ เรื่องอาวุธครบเครื่องนะครับนี่รู้จักกันดีนะครับไอ้จอมดื้อนะครับ
ดุดัน
นะครับไม่ต้องห่วง
แม่น
ครับ สำหรับสำหรับตัวนี้ใครสนใจมีทายาทบ่ครับไอ้
อ่านี่นี่
มีนะครับผมมีแบงค์นะครับผม
นะครับ นี่ทายาทนะครับ
สำหรับพี่น้องที่เข้าสนใจนะครับ
ครับแล้วก็ทายาทของ เค เอ็ม ตอนนี้คือไอ้ ทายาทของ เค เอ็ม สี่ แต่จะเป็น เค หกสาม คือพ่อสายวิ่งบวกกับแม่สายวิ่งคู
อ๋อ
นะครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้แล้วก็มาตัวนี้เป็นสายผลคูนะครับถ้าเป็นตระกูลสายผลคูนะครับนกมันจะไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่
ครับผม
นะครับเพราะว่าหางมันจะหัก
อ่า
อ่าคือนกนกพวกนี้นะครับนี่คือเจ้า เอ แม็ก นะครับนี่คือทายาท เอ แม็ก คือสายผลคูก็รู้จักกันดี
อ่าสิได้เฮาพี่น้องเฮาสิได้เข้าใจเนาะครับเนาะว่านกสำหรับนกสายโผนหางมันจะหักเนาะครับ
อ่าเอแม็ก นะครับ อ่านะครับ อ่าส่วนส่วนมากนะครับอ่าส่วนมาก
ส่วนมากนะครับพี่น้องครับนี่เบิ่งการละเล่นนะ
ตัวตัวนี้คือแม่พันธุ์
อ่าครับผม
ผลคู่แลน
อ่าโผนคูวิ่งนะครับ
นะครับตัวตัวตัวพ่อพันธุ์กันยังพอมีหาง
นี่
นะครับ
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 อันบนเจ้า
ผลคู่แลน
เอ แม็ก นะครับผม
อ่าเจ้าเอแม็กนะครับ
ต่อไปครับ
อันนี้คือตระกูลสายวุ่นคู่
อ่า
ขวัญใจขวัญใจนักล่า
ขวัญใจลานักลาเฉลยนะครับผม
อ่านักล่าเฉลยนักเก็บแต้ม
ครับผม
ขวัญใจสวหรือว่าคนสูงอายุอ่านะครับนะครับเจ้า
นี่
อ่า บี อาร์ วัน นะครับ
อ่าบี อาร์ วันนะครับ
ก็จะรอๆหน่อย นะครับผม บี อาร์ วัน
พี่น้องเขาเข้าใจเนาะครับเนาะสำหรับ
อ่า นะครับ
อ่าสายล่าเฉลยอาจจะบอดูดันคือยังสายวิ่งสายโผนนะครับพี่น้องครับหลักการละเล่นอาจจะบอดูดันจังสั้นแต่ว่าเป็นสำหรับสายเก็บเฉลยนะครับ
ครับ และ ครับ มี ลูกล่อลูกชน
อ่านะครับมีลูกเล่นหลาย
อ่าเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมจัด เยี่ยมจัดคือตัวนี้อ่าเยี่ยมเยี่ยมจัด
<laughs> เป็นคนกับเลี่ยมนะครับเป็นนักมวยกับเลี่ยมหลาย
เป็นนักมวยกับสมรักคำสิงเยี่ยมจัด
นี่นะครับผม
นะครับอ่าครับตอนนี้ที่ฮู้จักกันดีนะครับที่นายถ้าถ้าจำความได้นะครับนกตัวนี้น่าจะ สมบูรณ์แบบคือผลคู่แลน
อ่า
แต่ถ้าเป็นสาย เค เอ็ม ซี นี่จะเป็นสายแลน
ครับผม
ถ้าเป็นเพื่อนนี่จะเป็นสายผลคู่แลน
อ่า
ผลคู่แลนโยนคู่แลน
ครับ
คือเจ้าตองเค
อ่านี่นะครับตำนานตัวนี้นะครับตองเค
ตำนานที่มีลมหายใจนี่คือตำนาน ตองเคครับตองเค
ที่ไผ่ยังตามหาอยู่นะครับตองเคตัวนี้เป็นนกนำเข้าจากมาเล
ตองตองเคตองเค มาเลเซีย
นะครับมาเลเซียประเทศเพื่อนบ้านของเรา
นะครับผมบางครั้งมีเงินแต่ซื้อไม่ได้
อืม
อ่านะครับ
นี่นะครับ
พี่ชายพี่ชายของตองเคเป็นนกที่ค่าโตแพงที่สุดเลย
อ่า ครับ
นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน
โอ้
พี่ไส้ของเขาพี่ไส้แท้ๆล่อง
นะครับ พ่อแม่เดียวกันนะครับเนี่ยนะครับ
พ่อแม่เดียวกัน ล่องลงมามาดำมาดำครับมาดำอ่านะครับคือ
ครับผม อ่า นี่นะครับ
เอ็ม เค เค พัฒนารวมกันกับอีค่อย
อ่า
ของรัฐมะละกา
เนี่ยนะครับมีที่ไปที่มาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
อ่านี่คือที่มา นะครับ
สำหรับเจ้าสองเคบ่ได้อยู่ไสนะครับอยู่ที่ภาคอีสานเฮาอยู่สายเลาะนะครับประจำการอยู่ที่สายเลาะนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องนะตอนนี้นะครับผมโอเคครับ
โอเคครับ แล้วตำนานตัวนี้ที่ สร้างชื่อเสียงนะครับล่าสุดเลยก่อนบ่าวต้องจะเฮ็ดธุรกิจใหญ่ นะครับนี่คือเจ้าคาบิ
เนี่ย
นี่คาบิ
นะครับนี่นะครับคาบิไผเป็น
นี่
เอฟซี
คาบิครับ
คาบินะครับ
ไข่มาแล้วไข่มาแล้วหนึ่งใบอ้าไข่มาแล้วหนึ่งใบไข่มาแล้วหนึ่งใบไข่มาแล้วหนึ่งใบครับอ่าอันนี้คือคาบิครับ
อ้า วได้แล้วนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับผม
ตำนานแท้ๆแต่ยังขาดอีกหนึ่งตัว
นะครับ
น่าเสียดายมาก เอาไปส่งขึ้นเบาต่องเราตัวนี้ตัวนี้ผลคู่แลนอาวุธครบเครื่องที่ขาดบ่ได้เลยคือเจ้า
อื ม
เอ็น ศูนย์สาม
นี่แหละครับ
อ่า เอ็น ศูนย์ สาม ทุกซื้อที่เบามานี่คันเป็น มือเล่นนะครับ จะรู้จักกันเรื่องสรรพคุณ
ครับ นะครับผม
นกนกเขาบอนี่เป็นเป็นตำนานที่
นะครับถือว่า
อยู่ภาคอีสานเขา
แม่นครับถือว่ายัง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 อยู่ในนี่นะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับอยู่อยู่นี่เกือบทั้งหมดนะครับ
ครับ
เพราะว่าเจ้าเอ็นศูนย์สามนี่คือ เป็นนกหนึ่งในใจบาฟี่เลยนะพี่น้องนะตั้งแต่เริ่มหันมาเบิ่งนกที่แรกๆนะครับเบิ่งมันดูดันเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ เอ็น ศูนย์ สาม นะครับตอนที่สายเลาะก็เป่าตองปะทะกันแต่เราอยู่น้ำกันปะทะกันคู่ปรับของ
<laughs>
เอ็นศูนย์สาม
เออ
นะครับคือเจ้า อีอาวัน
อ่า
นะครับคู่ปรับนะครับกินกันบ่ลงวัดกันเลยครับทุกหลักห่างกันประมาณยี่สิบเมตร
นี่นะครับ นี่
นะครับเอาเอาเอาต้นไม้เป็นกรรมการ
ครับ
กินกันบ่ลงนะครับคือเจ้า อ่าอีอาวัน อ่าครับผมคือตำนานที่ต้องผม
โอเคครับผมเอาสำหรับมือนี้เฮากับศึกษาพอผ่านมาใน อี พี ที่แรกเนาะพี่น้องเนาะอาจจะมี อี พี ต่อไปหรือจังใดนะครับอาจจะลงมาเรื่อยๆแต่ว่ามือนี้กะ
นะครับ
เฮาได้มาศึกษาได้มาเบิ่งที่ไปที่มานะครับเอ่อกับสไตล์ของนกแต่ละตัวนะครับผมแล้วกับประวัติของนกแต่ละตัวสายพันธุ์ของนกนะตัวที่ยังมีอยู่นะครับพี่น้องถือว่าอยู่นี่ก็เป็น อ่าสำหรับสำหรับบาฟินเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบาฟินนะครับหรือ เอฟ ซี ของบาฟินคือว่า เป็นของแถบนี้นะครับของโซนบนนี่ถือว่าให้ของไอ้ นุ่มนะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมในการเพาะของสายนี้นะครับผมอ่ะสำหรับมือนี้นะครับผมเขาก็ได้มาศึกษาเรียนรู้แต่ละสายเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อไปสิเป็นเรื่องหยังนะครับผมอ่า บาฟินขออุบไว้ก่อนนะครับเนาะสำหรับ อี พี นี้ขอขอบคุณไอ้หนุ่มครับสวัสดีครั
คร บครัับ
บสวัสดีครับผม